อ้าวสวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับ มาถึงเวลาของเราแล้วนะครับ ทุกเย็นนะครับมา เมื่อวานนี้ตำแหน่งนี้เขามีปาร์ตี้กันมาลุ้นกันนะครับ ว่าตอนเย็นเขายังมีปาร์ตี้ปลาตะเพียนอยู่หรือเปล่า โอ้โห
โอ้ ตัวใหญ่
โธ่
ปล่อยสังกวาส
ตักไม่ทัน ใส่สังกวาทิ่มมือ
อืม
โอ้ยมันอ้วนเลย
อืม
สะสมไว้ก่อนมาต่อกันนะครับผมไม่ไปไหนละดูเหมือนตรงนี้เขาจะจัดปาร์ตี้กันตลอดเวลาเลย มาลุ้นกันว่าปาร์ตี้รอบนี้จะเยอะไหม โอ้โห
โอ้โห
ได้ทีละ 3-4ตัวก็ยังดีเอ้า
ทีละสามสี่ตัว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยมันสั้น
เอ้ย สั้นไหมวะเนี่ยโอ้ยจ้องนี้ก็คุ้มอยู่นะครับผม นะเดี๋ยวจะมี FC บอกโอ้ยพี่มันไม่สั้นเลยนี่คุณไปเทียบดู กับปลาปกตินี่ มันคนละอย่างกันนะครับผม นี่ อ้าวตัวนี้ฝากไว้ก่อน ฝากไว้กระชังนู้นผมมีใส่ไว้หลายตัวครับ ปุ๊บ อ้าวอันนี้โลละ40นะครับอันนั้นตัวละ100คนละอย่างกันนะครับผมเอ้ามาต่อกันครับ FC ครับ ช่างภาพบอกโอ้ยพี่ช่วงนี้ไม่มีปลาใหญ่เลยสงสัยพี่ยังถอดเสื้อเอ้าไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่า เอ้า หลายๆคลิปถอดเสื้อแล้วหมานนะ มา ถอดแล้วทิ้งไปเลยแล้วกัน อ้าวใส่ไว้แค่นี้ก็ยังดีเดี๋ยวโป๊ะ ไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ย ไอ้
เฮ้ยได้สั้นอ่ะ
<laughs> ป้า
อุ้ย
อย่างนี้ยังเรียกสั้นอยู่ไหมจ๊ะนี่โอ้ย เอาไปหาน่าจะสั้นสองด้วย
เออใช่ใช่ใช่
ดู
รีวิวหน่อย
แต่อย่าเพิ่งโดดกันลูก
ตัวปกตินะตัวปกติ
นี่ปกตินะ อ้าว อย่างนี้สั้นหรือเปล่าจ๊ะโอ้ยไปแล้วหนึ่ง
อ่า หนึ่ง
อันเนี้ย มัน
อันนี้ก็
มีแผลด้วย
ยังไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่ตัวนู้นน่ะสวยกว่าสั้น
ตัวนี้จริงๆผมมองดูว่ามันก็อยู่ในกลุ่มสั้นนะ แต่ไม่ค่อยสวยอะไรเอ้าโยนไปกับปลาเลี้ยงเลย นะครับขุนที่เหลือปล่อยหมดเลยด้วยไม่เอานี่เราได้ไปแล้วนะครับ สั้น3ตัวน่าจะประมาณ300 บาทโอ้
โอเค
ไปพอแล้วถอดเสื้อหมานอยู่